สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คือช่วงนี้เนี่ยกระแส Brainrot ใน Roblox มันแรงมากนะฮะ map นี้นี่ครับผมก็เลยลองเข้ามาเล่นดูเพราะคนเล่นเยอะมาก map นี้มีชื่อว่าEscape Tsunami for Brainrot คือผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องมาทำแบบนี้ โอ้โห นี่สึนามินะครับ อันนี้คือสึนามิแล้วเราจะต้องทำอะไร map นี้เหมือนเขาให้เราเข้ามานะครับ เพื่อที่จะไปเอา Brainrot ที่อยู่ตรงนั้น และเอามานี้ คล้ายๆ map Steal a Brainrot แต่ว่า map นั้นผมยังไม่เคย cast เลย อ่ะ อันนี้เดี๋ยวจะลองมาเล่นดู map นี้นะครับ map เพิ่งเปิดใหม่แรก ๆ เลยแหละ ดูบ้านเพื่อนครับ บ้านเพื่อนนี่คือ rare มากขโมยได้เหรอ เราขโมยได้ครับ แต่ว่าต้องเสีย Robux นึกว่าจะแบบเหมือน Steal Brainrot ไง เรามาขโมยเนี่ย ก็เดินไปเลยเอ้ย ไม่ได้เฉย มีอะไรเนี่ย Base สึนามิ19 Robux โอ้โห ที่แบบมีอย่างนี้ด้วยอะไรต้องไปเอา Brainrot ให้ได้ ผมจะต้องไปเอา Brainrot ฮะโอเค หุยตรงนั้นมีตัวอะไรด้วย six seven นะครับ มี67ผมเอา six seven เลยดีกว่า six seven เออ โอ้ย อันตรายนะครับ เราขโมย six seven <laughs> อันนี้ผมมาเล่นครั้งแรกนะครับ เราก็ต้องขโมยตัวที่เราชอบ ขโมย six seven โอ้ยสึนามิแรงมาก ทำไม map กระตุกจังเลยนะฮะเดี๋ยวได้ six seven มาแล้วนะครับ แล้วไหนฐานของเรา ฐานของเราคือตรงนี้ใช่ไหม อันนี้คือฐาน ฐานใครเนี่ย อันนี้ฐานผมไหมอ๋อ นี่ฐานผมอยู่ตรงนี้ นี่ six seven อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือป้ายอะไรเนี่ย free sigma boy โอ้โห map เราต้องไปขโมยอีกตัว เอาตัวไหนดี เอาตัวที่แบบเก่งๆ คือยิ่งอยู่ไกลมันยิ่งเก่งใช่ไหม และนี่คืออะไรครับ อันนี้คือ VIP เราเข้าได้ไหมอ๋อ VIP ต้องจ่าย 109 Robux แล้ว VIP มันช่วยอะไร อันนี้คือ โอ้โห มี Lucky Block แบบนี้ด้วย เราสุ่มได้แต่ต้องใช้ Robux นะครับ อันนี้ ก็มีเป็น โอ้ มี Pro Pack ด้วยเหรอ มี Rainbow Coin แล้วก็ได้เป็น Giraffe Facialis อันนี้คือ Secret Pack อันนี้คืออะไรอะ Starter Pack ได้เงินเยอะ อันนี้คือแพ็คที่เป็นโปรแล้ว แล้วก็มีอะไรเนี่ย โอ้โห ขาย Brainrot อย่างนี้ด้วย อันนี้คืออูดินดินดินดุน อันนี้ตัวอะไรไม่รู้ แล้วก็มี OP Pack โอ้โห OP Pack น่าสนใจนะ ได้ตัวอะไรเนี่ย โอกาเล่ ออกาล่า ออสกาเล่ ออสการ่า โอ้โห map นี้ เอา Pro Pack ดีกว่าผมว่า เราเอา Pro Pack ไปเลยนะครับ 49 Robux จัดมาเลย เรียบร้อย ใน Pro Pack เราได้ Pro Pack เราได้ Rainbow Coin โอ้วิ่งเร็วขึ้น แล้วก็วิ่งไปเอา Brainrot ได้ง่ายใช่ไหมโอ้เราก็ต้องระวังสึนามิ แล้วก็วิ่งไปเอา Brainrot อ๋อ นี่ไงเราได้ Brainrot แล้วนี่ โอ้ผมได้ Brainrot แล้ว มีตัวอะไรด้วยเนี่ย Dragon Cannelloni กับ Giraffe Facialis เอ้ย เพื่อนทำไรอ่ะ เพื่อนจะมาตีเรา เดี๋ยวผมเอา Brainrot ไปใส่ที่ฐานก่อนดีกว่า อ๋อสึนามิง่ายๆครับ เราอุ้ยอันตรายสึนามิมาละ เราเอา Brainrot ของเรามาใส่ อ่ะฮะ เอา Brainrot มาใส่นะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ แป๊บเดียวมีเงินเป็นหมื่น รวยแล้วครับ แป๊บเดียว ไหน Brainrot เราอ๋อมีแค่นี้เหรอเรานึกว่ามีเยอะกว่านี้ เราวิ่งไปเอาต่อ เราวิ่งไปเอา Brainrot ของเราต้องหลบด้วยสึนามิมานะครับ มีสึนามิ2อัน โอ้โห3อันเลยเหรอโอ้มีแบบหลอกอย่างนี้ด้วยวิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ยจะทันไหมจะทันไหมทันทันทันอู้ทันอุ้ยอู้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 เดี๋ยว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  โอ้มีสึนามิอย่างนี้ด้วย แล้วก็ช่วงนี้เห็น Roblox มีดราม่าเกี่ยวกับอายุแชทด้วยใช่ไหมครับเนี่ยตรงเนี้ย เห็นเขาบอกว่า Roblox มีดราม่าเกี่ยวกับอายุแชทช่วงนี้ Roblox เข้มงวด โอ้โอเค เราเอาตัวนี้เอาตัวนี้เออ เฮ้ย โอ้ยเดินช้าอย่างนี้จะรอดไหมเนะเราได้มาแล้วครับ ตัวนี้คือ อูดินดินดูนโอ้ยเดี๋ยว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  <laughs> ทำไมโอ้ยเดี๋ยวผมจะไปยังไง ผมไปไม่ได้โอเคโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว map อะไรเนี่ยมีสึนามิโหดมาก สึนามิมันไปไม่ได้อะไปยังไงอะ โอเคไปวิ่ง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 เพื่ออูดินดุน เพื่ออูดินดินดุน เพื่อส้มนักกล้ามของเราเพื่อมาดินดินดุนเฮ้ยจะทันไหมจะทันไหมจะทันไหมหลบตรงนี้หลบตรงนี้โอเคอ่ะเรียบร้อยครับเราไปเอาของเราเราเอาอูดินดินดุนไปใส่บ้านของเราก่อนเราก็จะได้เรียบร้อยได้มาแล้วครับ เป็นส้มนักกล้าม อูดินดินดุนนี่เรียบร้อยเราตอนนี้มีเงินโห16 ล้านแล้วครับ16 ล้านที่เราทำอะไรได้บ้างอัปเกรดบ้านได้1 ล้าน เอาไปเลยครับ10 ล้านโอ้โหเรามีเงินเยอะครับตอนนี้โอ้โหอุ้ยอุ้ยสึนามิโหมีอัปเกรดอย่างนี้ได้ด้วยนะฮะ carry upgrade คืออะไรอะอัปเกรดได้ไหมอัปเกรดได้ แล้วมันช่วยอะไร โอ้อันนี้มีอัปเกรดเป็น speed อัปเกรด speed ได้โอ้อัปเกรดได้เลยอย่างนี้เลยนะครับ เราอัปเกรดตรงนี้ไปเลย เราจะวิ่งเร็วขึ้นใช่ไหม เราจะได้วิ่งเร็วขึ้นโอ้โอ้วิ่งเร็วมากนะ โอ้โหโอ้โอ้เร็วมากเร็วมาก โอ้เร็วมากเลยเร็วมากครับ เหรอ เราสุ่มได้ไงสุ่มได้ไหม20 coin คืออะไรอะ เหรียญนี่คืออะไร spin ไม่ได้ เป็นแพ็ค Radioactive Spin แล้วก็มีตัวนี้ด้วย 0 จุดเลยเหรอโอ้โหโอกาสออกยากมากตัวนี้ ไปให้ได้ เดี๋ยวขอเก็บเงินแป๊บนึงเก็บเงินก่อนเก็บเงินก่อนอ่ะฮะอ่ะ แล้วเราก็มาอัปเกรด speed อัปเกรด speed อัปเกรดอันนี้โอเคไป เราพร้อมวิ่ง ไปเอา Brainrot วิ่งไปเลยอุ้ยเร็วเร็วเร็วเกินเร็วเกินใจเย็นใจเย็นอันตราย โอ้ยมันเร็วจัง เอ้าเอาผมตายโอ้ยเดี๋ยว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  มันเร็วเกินก็ไม่ดีนะอันตราย วิ่ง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 เดี๋ยวก่อนแอบตรงนี้ก่อน อ่ะฮะ ก็วิ่งมาตรงนี้ โอเคโอเคโอเคอุ้ยอันตราย ก็มี Brainrot โหดๆนี่อันนี้เท่าไหร่อันนี้10,000ต่อวินาที มี Brainrot เก่งๆมากขึ้นยิ่งเราไปไกล โอ้ยอันตรายมาก ผมมีซื้อน้ำโอ้อันตรายมากตอนนี้ โอเคไปเอ้าผมตายเฉยเดี๋ยว อะไรอ่ะ มี Celestial เกิดเมื่อกี้ คืออะไร Celestial Spawn เราจะต้องไปเก็บตัวที่แบบดีๆเหรอ Celestial นี่คือตัวเก่งใช่ไหม อันนี้เรามาโซน Mythical แล้วครับ ต่อวินาที เก่งมากเลยแต่ละตัวตอนนี้ เราต้องรีบไปให้ไกลใช่ไหม ยิ่งไปไกลเราก็ต้องแบบยิ่งได้ของดี โอ้โอ้เดี๋ยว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  ลงก่อนอุ้ยอุ้ยเสียวเสียวเสียวน่ากลัวน่ากลัว อุ้ยอันตรายตรงนี้แล้วก็วิ่งไป ผมอยู่ในโซนที่มีชื่อว่า Cosmic Area อ้าวเฮ้ยผมก็ลงหลุมแล้วนะ ผมตายได้ไง โอเคไปไปไปวิ่ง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 ไม่ทันครับไม่ทัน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 ผมลงไม่ทันผมลงก่อน โอ้สึนามิมาไวมาก หน้ามีตัวอะไรด้วย มีเป็นตัวไอสีฟ้าฟ้าคือตัวอะไร เหมือนเป็นตัวนั้นเลยตัวฉลามไนกี้ ไปเราวิ่งไปนะครับ 40,000ไม่ทัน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 โอ้ไม่ทัน เก็บเงินก่อนเก็บเงินก่อนแล้วก็มาอัปเกรด อัปเกรดโอ้แพงมากเลยอะหลังๆแพงเกิน อัปเกรดไป อ่ะฮะโอเค นี่วิ่งเร็วขึ้น วิ่งเร็วขึ้น หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนแล้วก็วิ่งมาตรงนี้ ตรงนี้ลงตรงนี้อันตราย อันตรายมาก หลังๆมานี่เราต้องระวังนะครับ โอเควิ่ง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  ลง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 โอ้ยไม่ลงล่ะ จะไปยังไงทีนี้ โอ้สึนามิมาเยอะมาก เรา spawn สึนามิ19 Robux ได้เป็นสึนามิที่ดีที่สุด สึนามิที่ดีที่สุด19 Robux เราใช้แกล้งคนอื่นได้ไหมแล้ว spawn มันทำไม spawn มาก็ไม่มีประโยชน์ ตัวอะไรอ่ะเดี๋ยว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  ตัวนี้เป็น cosmic นี่ฮะเป็น cosmic เลยครับตัวนี้ นี่ลาวาสกาสตุสนิตา คืออะไรไม่รู้ แต่ที่รู้ๆเราได้มาแล้วเราจะต้อง วิ่ง วิ่งวิ่งไปไววิ่งไปไกลวิ่งเฮ้ยทำไมมันเยอะจังเลยตรงนี้โอเคลงก่อนลงก่อนโอ้ยอันตรายแล้วก็วิ่งต่อวิ่งต่อ วิ่งเข้าสู่เขตที่ปลอดภัย เราหลบตรงนี้นะครับ โอเคสึนามิไม่มา เราวิ่งได้เราวิ่งได้ เฮ้ย ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ยอันตราย เราเข้าบ้านเราเข้าบ้านเลย ทันไหมครับทันไหมทัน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 อยู่ทันอยู่โอเคเรียบร้อยครับ ได้มานะฮะลาวาสคาสตูซาอะไรไม่รู้เหมือนกันไปเราวางนี้เลยครับ นี่ Brainrot ของเรา โหเพื่อนมีตัวที่แบบ โหดมากเลยครับ นี่ฮะโอ้โหเป็นหลักแบบ trillion อะ ผมยังแบบไม่ถึงเลย โอ้เก็บ เราเก็บอันนี้ เราเปิด slow mode ได้นะครับ เป็นโหมดที่แบบความเร็วลดลง โอเคลงทัน วิ่งนี้ ทันไหมทันไหมทันไหมลงโอเคทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ เรื่องนี้คืออะไร มีกำแพงอย่างนี้เราตีได้ไหม เราจะทำอะไรได้ เฮ้ยมันมีประตูอะเราไปยังไง ผมจะไปยังไงเราต้องปึ๊บชนหรืออะไร ลองทุบทุบ เนี่ยมันมีประตูด้านตรงนี้เราจะไปยังไง เอ๊ะ มันมาอีกแล้วครับมันมาอีกแล้วครับ โอ้โหอันที่มันมาเร็วๆนี่ก็ขยันเนาะ สึนามิไปอ่ะฮะแล้วก็วิ่ง วิ่งไปเอาด้านหน้าวิ่งไปเอาด้านหน้าวิ่งไปเอาด้านหน้า ลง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 ก่อนลงก่อนโอเค โอ้ตรงนั้นมีตัวที่แบบให้เงินเป็น200,000กว่าด้วย มีตัวที่เก่ง เราจะต้องเก็บอันนี้เป็นตัว secret เหรอครับเป็นตัว secret นี่ฮะเป็นเจ้าตัวอะไรไม่รู้เหมือนแมว คล้ายๆแมว อันนี้คืออะไร โอ้ตอนนี้เป็นโซน Celestial เป็นโซน Celestial อันนี้คือเขามาทำอะไรเขามารอ อ๋อไม่ใช่อันนี้เป็น NPC นึกว่าเป็นผู้เล่น เราต้องรอตรงนี้เหรอครับถ้าจะเอาตัว Celestial Area ผมจะเอายังไง รอมันเกิดเหมือนที่มันแจ้งเตือน โอ้ตรงนี้คือโซนที่เก่งที่สุด นี่ก่อนดีกว่าอุ้ยไม่ได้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 เอ้ยลงก่อนลงก่อน ผมเล็งก่อนว่าเราตัวไหนเราจะเอาตัวนี้ไหม ตัวนี้หรือตัวนี้ดีมันมีตัว700,000กว่าผมไม่เอาได้ไงเมื่อกี้ มีตรงนี้เป็นตัวอะไรเนี่ย แมตเตโอ เป็นตัวที่ให้เงิน200,000กว่านะครับ ให้เงินเยอะมากแล้วก็มีอันที่ตัวอะไร เหมือนเป็นน้องแมวเป็นโดนัทน่ารัก นี้ เดี๋ยวเรารอ Celestial เกิดดีกว่า Celestial ไม่เกิดเลยอะ Celestial เกิดหน่อยเร็ว Celestial ทำไมตอนที่เราอยากได้นายนายไม่เกิดเลย ฮะทำไมตอนเราอยากได้นาย ตอนที่เรามาไม่ถึงนายเกิดแต่ตอนพอผมมาถึงปุ๊บมันไม่เกิดแล้ว เดี๋ยวผมเลือกตรงเอาตรงนี้ก่อนดีกว่า เอาตัวไหนดีตัวนี้ก็ได้อะ เฮ้ยโอ้โหตัวนี้เก่งกว่าครับให้เงิน600,000กว่าเลยนะ เดี๋ยวตัวเอ้าหายไปอีกแล้ว ใครมันเอาเดี๋ยวโอเค ตรงนี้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 โอ้โหตายครับไม่เหลือ อุ้ยยากยากยากเราเก็บเงินก็ได้ เก็บเงินไปก่อน เรามีเงินเราเก็บเงิน เราไม่มีเงินเราก็ไม่ต้องเก็บมาอัปเกรด speed ของเราโห100 กว่าล้านครับแพงมากอัปเกรดไปเกรดอัปเกรดเกรดไปเราวิ่งเร็วมากตอนนี้ผมวิ่งไปเอา Celestial ยังได้ครับตอนนี้เราลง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 มัน เกมอะไรเคลื่อนที่ด้วยความเร็วก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมันมาโอ้สึนามิมันมาแบบถี่มากเลยอะ คือเราจะแบบอยู่ยังไงให้มันปลอดภัยนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยลงก่อนอันตรายมากนะครับสึนามิขนาด medium ผ่านเราไปฉลุยเลย ผมลงก่อนโอเค ตรงนี้เป็นโซนของตัวที่ไม่ได้ดีมากแล้วก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะไปเอาโซนตรงนู้นให้ได้ จะเอาไปเอาโซนที่เป็น cosmic เป็น secret เราต้องไปเอาโซนที่มันเป็น secret เราวิ่งไปครับผมวิ่งไปผมโอ้ไม่ทัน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 ผมวิ่งสู้สึนามิครับผมวิ่งสู้สึนามิโอ้ยโอ้โหน่ากลัวมากครับเมื่อกี้ โอ้โห สึนามิครับ สึนามิครับสึนามิ มาครบจบจริงๆ ผมอยากรู้อันเนี้ยซึนามิ เบสซึนามิ อยากลองซื้อดู ซึนามิที่ดีสุดๆ อยากลองดู เดี๋ยวซื้อเลยไหม ซึนามิที่ดีที่สุด เราซื้อเรียบร้อย โอ้ นี่ฮะ ผมซื้อซึนามิที่ดี โอ้โห โอ้โห ทุกคนครับ นั่นคือซึนามิที่ดีที่สุดนะครับ มันเร็วมากๆ แปลว่าถ้าสมมุติว่าเราซื้อตอนที่ผู้เล่นอื่นมาเก็บของที่โหด เราก็สามารถสปอนแล้วก็แบบฆ่าเขาไปได้เลย เฮ้ย ชั่วร้ายมาก แต่ตอนนี้ผมว่า ไม่ค่อยจำเป็น เราจะวิ่งไปยังไงก่อนครับ ตอนนี้ซึนามิมัน เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวแล้วผมหลุดโลกเลยเหรอ โอเค ผมตาย คลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แมปนี้ผมเล่นแล้วรู้สึกว่าคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวตาลายคล้ายจะเป็นลมจริงๆนะครับ เป็นแมปที่แบบ ก็ถือว่าเล่นถ้าจะเอาให้สนุกมันก็สนุกได้นะฮะ โอเค แบบนี้ถือว่าดีอยู่มั้งนะฮะ คลิปนี้ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ บ๊ายบาย